ยกมือสาธุท่วมหัว ครูบาบุญชุ่ม มอบปัจจัย หนึ่งแสน บาท จัดตั้งกองทุนช่วยผู้ยากไร้ ก่อนเข้าถ้ำ สามปี สามเดือน สามวัน เมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน เพจ เฟซบุ๊ก ที่ชื่อว่า พระครูบาบุญชุ่ม ญาณสังวโร ได้เผยแพร่เรื่องราว ขณะได้เมตตาเทศนาธรรม และนำสวดพระพุทธมนต์แก่บรรดาศิษยานุศิษย์ และพุทธศาสนิกชน ก่อนจะเดินทางไปปฏิบัติธรรมเป็นเวลา สามปี สามเดือน สามวัน ณ ถ้ำเมืองแก่ ประเทศเมียนมา โดยได้ระบุข้อความว่าวันที่ สี่ เมษายน พระครูบาบุญชุ่ม ญาณสังวโร อรัญวาสีภิกขุ ได้เมตตาเทศนาธรรม และนำสวดพระพุทธมนต์แก่บรรดาศิษยานุศิษย์ และพุทธศาสนิกชน รวมทั้งแจกจ่ายวัตถุมงคล รูปภาพ สิ่งของแก่ผู้มาร่วมงานทุกคน ในโอกาสที่ท่านจะเดินทางไปปฏิบัติธรรมเป็นเวลา สามปี สามเดือน สามวัน ณ ถ้ำเมืองแก่ประเทศเมียนมา และเปิดโอกาสให้คณะศิษย์ได้ส่งน้ำเพื่อความเป็นสิริมงคล ท่านได้เตือนสติให้ทุกคนอยู่ในศีลในธรรม ยึดมั่นในความดี มีความรักสามัคคีกัน ไม่ยึดติดในวัตถุสิ่งของ ให้ยึดมั่นในหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ณ วัดพระธาตุดอยเวียงแก้ว อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงรายนอกจากนี้ เฟซบุ๊ก พระครูบาบุญชุ่ม ก็ได้โพสต์ข้อความพร้อมภาพถึงครูบาบุญชุ่มในกิจดังกล่าวด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว ดอท คอม อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ